กำลังทำพิธี หรือไม่ก็ท่องคาถาอะไรสักอย่าง ฮะนางไปแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ พี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ วันนี้พบกับช่องแสงเดือนตะลุยป่ากับพี่ วันนี้แสงเดือนก็จะไปที่ห้างพี่แฝด ซึ่งเป็นห้างอีกที่หนึ่งที่อยู่ทางน้ำตกนะคะแม่แม่วันนี้แสงเดือนก็มาคนเดียวนะคะ ซึ่งพี่แฝดไม่ว่าง พี่แฝดก็คือติดธุระที่บ้านนะคะ วันนี้ก็เลยมาคนเดียวนะคะ ก็ฝากพี่ๆนะคะ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้แสงเดือนในการทำคลิปด้วยนะคะ ก็สำหรับแม่ๆหรือพี่ๆ เอฟ ซี ที่อยากกินน้ำพริก นะคะน้ำพริกปลานิลก็ ทักแชททักบ้านเขียวมาได้เลยนะคะเอ่อ S A N G underscore T K สามหนึ่งนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นบ้านของพี่แฝดบ้านเขียวบ้านพี่แฝดนะคะ Y A I Y A I หนึ่งหนึ่งสองห้าสี่สองนะคะพี่แม่ แล้วตอนนี้เอ่อถ้าเป็นพวกเม็ดเงิน เอ่อสร้อยสร้อยสร้อยข้อมืออะไรแบบเนี้ย ต้องรอนิดนึงนะคะแม่แม่เพราะว่าเราอะของที่เราเอามารอบแรกกับตอนเนี้ยหมดไปแล้วนะคะ เดี๋ยวรอบสองถ้ามาเราจะแจ้งให้ พี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านทราบแล้วก็ จะ เอ่อมาไลฟ์สดแล้วก็แจ้งวันเวลาอีกทีนะคะแม่แม่ตอนนี้แสงเดือนก็ มาเดินป่าละรู้สึก ยังไปไม่ถึงไหนเลยนะก็ได้ยินเหมือนเสียง ก็ก็แก๊กๆแล้วนะ เมื่อกี้ระหว่างเดินมาเนี่ยมองไม่ชัดนะว่าเป็นตัวเงินตัวทองหรือว่าเป็น สัตว์เลื้อยคลานก็ไม่รู้นะแม่ไม่รู้ว่ามันคืออะไร ตอนนี้มันได้หนีเราไปแล้วไปเดี๋ยวเรารีบเดินทางกันดีกว่าไหมเพื่อไม่เสียเวลา วันนี้เราไปที่ห้างพี่แฝดนะคะ ก็มาคนเดียวเหมือนเดิมนะคะ ก็สำหรับ แม่แม่พี่พี่ลุงป้านาอาที่อยากกินน้ำพริกเราก็ ทักบ้านเขียวได้นะคะ หรือไม่ก็ เอ่อทักเพจแสงเดือนตะลุยป่า หรือไม่ก็พี่แฝด ได้นะคะ ตอนนี้พี่แฝดก็สร้างเพจใหม่แล้วนะ ซึ่งเพจเก่าเนี่ยได้ปลิวไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรารีบเดินทาง มีร่องรอยของการมาแกะหน่อไม้นะคะ ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นสัตว์ป่าหรือว่า เป็นเป็นมนุษย์นะ นี่ ตอนนี้เขาเริ่มเปิดหาหน่อไม้กันแล้วนะแม่แม่ เห็นไหมตอนนี้คือเยอะมาก ก็คือเขา อนุญาตให้หาหน่อไม้กันแล้ว ก็คือหาได้แบบอิสระนะคะ ไม่ต้องแอบหานะ ตอนนี้ราคาพุ่งแล้วนะคะ ราคาอยู่ที่โลละเก้าบาทนะคะ ก่อนหน้านี้โลละห้าบาทเอง คนก็เลยไม่ค่อยหา แต่ตอนนี้เนี่ยคาดว่าถ้า มันขึ้นแล้วเนี่ย คนน่าจะหากัน เราจะกระโดดนะ หนึ่งสองสาม มานั่งตรงนี้ก่อน เดินไปนั่งไปนะคะ น้ำเย็นมากแม่ ธรรมชาติสวยมาก ช่วงนี้เราก็ต้องวางระวังทุกอย่างเลยนะคะ เราเลือกที่จะมาเดินป่าเราก็ต้องระวังไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์ป่าก็แล้วแต่นะคะ ช่วงนี้ ดวงฤดีนางก็น่ากลัวมากๆแม่แม่ แต่หนูไม่เจอนางมาหลายวันแล้วนะ ความรู้สึกเหมือนมีคนอยู่แถวๆนี้เลยแม่ๆได้ยินเสียงพูดเสียงแบบ เหมือนมีคนอยู่แถวนี้นะ น้ำส้มแท้นะคะ เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียง มีคนเรียกนะคะ เรียกหากันนะ ไป เดี๋ยวเราเดินกันต่อดีกว่า ฝนจะตกแล้ว โอ้ย ไปเดี๋ยวเรารีบเดินกัน เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงเหมือน คล้ายๆเสียงดวงฤดีเลยพี่ ก็เลยต้องรีบเดินออกมาก่อน เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียง คล้ายๆเสียงดวงฤดีพี่ๆแล้วก็เหมือนเสียงผู้ชายนะ ซึ่งไม่รู้ว่า หนูได้ยินมาจากฝั่งนู้นน่ะก็เลยเดินเลี่ยงมา อีกฝั่งหนึ่งนะ ซึ่งเราไม่รู้ว่านางเนี่ย ทำอะไรอยู่ตรงนั้น คือเราพยายามหลีกเลี่ยงเพื่อที่จะไม่เจอนางแล้วแต่คือสุดท้ายก็เจออยู่ดีนะ เฮ้ย เฮ้ยว่าแล้วได้ยินเสียงเลยดิพี่ เฮ้ยนางทำอะไรอ่ะ เหมือนนางกำลังทำ พิธีอะไรบางอย่าง เห็นไหม เหมือนนางกำลังทำพิธีหรือไม่ก็ท่องคาถาอะไรสักอย่าง เห็นไหม พี่เหมือนนางสติหลุดไปแล้วอ่ะ เฮ้ย เหมือนนางสติหลุดไปแล้วอ่ะ เหมือนนางท่องคาถา ทำพิธีอะไรสักอย่าง หรือว่าเป็นพิธี มนต์ดำหรือเปล่า พี่เห็นไหม นางนางกำลังท่องคาถา ไม่รู้ว่าเป็นคาถาอะไรฟังไม่รู้เรื่องนะ ชัดมาก นางกำลังทำพิธีอยู่ ท่องคาถาอยู่ อืม ฮะนางไปแล้ว นางไปแล้ว นางคุยกับใครก็ไม่รู้อ่ะ ก็เดินไปเดินมานะ ตรวจดูพฤติกรรมนางก่อน ไปแล้วนางไปแล้ว นางคุยกับใครอ่ะ เฮ้ยนางขำนางหัวเราะน่ากลัวมาก นางหัวเราะน่ากลัวมาก พี่ แอบก่อนเดี๋ยวเขาเจอเรา มันเจอเราหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย มันเจอเรา เฮ้ย นางเจอเรา นี่เดี๋ยวอุ้ยเดี๋ยวรีบออกจากที่นี่ เพราะนางเห็นเราแล้ว นางตามมาแล้ว นางตามมาจริงๆด้วย เดี๋ยวเรารีบกลับดีกว่าไป รีบออกจากที่นี่ก่อน